บ้าง
ค่ะ
เพื่อน
คุณหนิงเหรอคะ <laughs> ค่ะ
คุณหนิงค่ะ
ได้ถามพี่ย่าเองได้ถามไถ่พี่หนิงไหมคะว่าหลังจากที่ไปขึ้นศาลมารอบแรกเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ก็คุยกับหนิงเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศมีช่วงนั้นแหละที่เราอาจจะไม่ได้คุยกัน แล้วก็ได้คุยเมื่อวานนิดหนึ่งค่ะ ก็จริงๆยังไม่ได้ถามเรื่องส่วนตัว แต่ว่าตอนเขาขึ้นศาลขึ้นอะไรเราก็ได้คุยเหมือนกันนะคะ
กำลังใจเราให้เขาไปก่อนไหมครับตอนก่อนที่เขาจะ
เราให้เขาตั้งแต่ต้นแล้วอะค่ะ ตั้งแต่ที่มันเกิดเรื่องที่แบบเราได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่เชื่อว่าตอนนี้หนิงก็เข้มแข็งขึ้นเยอะอือฮึ
เหมือนทางอีกฝ่ายหนึ่งก็ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนจะ พยายามออกมา
พยายาม
ไกล่เกลี่ย
ที่จะไกล่เกลี่ย
ไกล่เกลี่ย
ติดต่อไกล่เกลี่ย
ใช่ไหม
ใช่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 ค่ะ
ตรงนี้มันยังไงครับอธิบายนิดนึงบางคนยังเข้าใจ
ก็ คือเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ ของเขามันจบไปหรือยังอะนะคะเราไม่รู้แต่ว่าเหมือนแบบ เหมือนจริงๆก็อย่างที่บอกก็คือเขาอยากมาขอโทษหนิงอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็แค่เป็นสื่อกลางส่งสารให้
แสดงว่าเขาติดต่อผ่านพี่ย่า
ใช่ใช่ค่ะเพราะรู้จักกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อย่างส่วนตัวพี่ย่าเองมองเห็นถึงความจริงใจของเขาไหมคะที่เขาอยากจะขอโทษพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้เลยอะค่ะเราไม่รู้แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าโอเคในเมื่อเขาอยากขอโทษมันก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดว่า คนที่อยากขอโทษแล้วรู้สึกงั้นจริงๆอะ เราก็แค่โอเคเดี๋ยวบอกให้นะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
เราลำบากใจไหมว่าเราอยู่ตรงกลาง
เป็นคนกลาง
ไม่ลำบากใจนะคะเพราะว่าเราไม่ได้บอกหนิงหนิงเจอเขาเถอะหนิง ให้อภัยเขาเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่เราแค่ เอาสารเนี้ยมาส่ง แล้วหนิงจะตัดสินใจไงก็เป็นเรื่องของหนิงแล้วอะค่ะ
ก็คือ รอเพื่อนตัดสินใจเป็นหลักเลย
ทำไมนะคะ
รอเพื่อนตัดสินใจเป็นหลัก
ใช่ใช่ใช่เราสงสารเฉยๆไม่ค่ะ
เนี่ย อย่างตอนที่พี่ย่าบอกกับพี่หนิงไปเขามีท่าทีเป็นไงบ้างคะพี่หนิง
ไม่เจอ ได้คุยโทรศัพท์อะนะคะหนิงก็ยังไม่พร้อมหรอกเราเข้าใจนะเราเข้าใจเพราะว่าถ้าเป็นตัวเรามันต้องใช้เวลาค่ะเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลา
ค่ะ
เพราะว่ามันแบบ <tsk> มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนน่ะค่ะเป็นครอบครัวใช่
มันยากเนาะ อืม
ก็ให้กำลังใจพี่หนิง
นั่นแหละ ให้กำลังใจใช่ค่ะแต่นางก็เก่งเป็นผู้หญิงเก่งค่ะก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้อือฮึ
โอเค